อ่ะด่วนๆไวๆเลย อันเนี้ยกิจกรรมเนี้ยผมเริ่มมาแล้วตั้งแต่ที่ แปด สิงหาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาแล้วจะมีไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน เวลา เจ็ดนาฬิกา เวลาที่เห็นนี้เป็นเวลาประเทศไทยนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่อยู่ประเทศอื่นนะครับผมก็ดูตามเขตเวลาที่จริงอยู่ หรือว่าเข้ามาดูที่หน้าเว็บได้เองเลยนะครับผม กิจกรรมมีอะไรบ้างกิจกรรมนะครับผมก็คือ หนึ่ง กิจกรรมอัลบั้ม อัลบั้มนี้เราจะเก็บสะสมนะครับผมเปิดซองเพื่อเอาการ์ดแต่ละการ์ดเข้าไปในสมุดสะสม ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนนะครับว่า แนะนำคือคุณต้องเปิดทุกวันนะครับ ถึงจะได้ของพิเศษ ของแต่ละวันจะมีของให้จะมีของรางวัลให้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเปิดต่อกัน หรือว่าเปิดจนครบ เปิดเปิดหมายถึงว่าเปิดไม่ได้เปิดย้อนหลังนะ เปิดตามวันจริงอะ่ะ คุณจะคุณจะได้ของครบก็คือว่าเป็นรถหรืออะไรเงี้ยครับผม บางคนไม่ได้รถเพราะว่าไม่ได้เปิดทุกวัน ไปเปิดพร้อมกันทีเดียวมันจะไม่ได้นะครับผม ตามนี้นะครับ ของมันต้องเปิดนี่เนาะหมายถึงว่าคุณก็ต้องเปิดเท่าไหร่อ่ะห้าสี่สี่สี่สิบหกสิบหกสิบห้าก็คือว่าต้องไม่พลาดพลาดได้แค่วันเดียวอ่ะต้องเปิดยี่สิบต้องเปิดประมาณกี่วันอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแต่จริงๆมันมี chapter อันนี้ chapter หนึ่งมันมี chapter สองเพราะว่ามันทั้งเดือนอ่ะก็คือจริงๆแล้วก็สี่สี่สิบหกก็คือเปิดต่อก็คือว่าต้องต้องเปิดตามวันก็คือเปิดเข้ามาเปิดอย่างน้อยสิบเก้าวันอ่ะในในกิจกรรมประมาณเกือบยี่สิบยี่สิบกว่าวันเนาะยี่สิบสองวันอ่ะพลาดได้ประมาณสามวันอ่ะตามนี้นะครับ บางคนงงไงว่าแบบเปิดแล้วอาจจะไม่ได้แบบทำไมผมไม่ได้อะไรเลยหรือได้ของไม่ครบเนาะของรางวัลก็ตามนี้นะครับเอออันนี้เนาะของรางวัลทั้งหมดโดยรวมถ้าเกิดเปิดจนเปิดเปิดเปิดทุกซองเนี่ยจะได้ของตามนี้ มีตัวนี่เอาไว้ย้าย เอ็กซ์ พี พลรถด้วยนะหรือว่าของดีเลย แล้วก็รางวัลนี้เห็นไหมที่เขาบอก ถ้าคุณโผล่โผล่หน้ามาล็อกโผล่หน้ามาเปิดอ่ะแล้วจำนวนวันมากเท่าไหร่ก็ได้ของมากเท่านั้นห้าวันแรกได้ของตามนี้นะครับ แล้วก็พอเก้าวันก็จะได้ของ ก็จะได้ของ พอเก้าวันก็ได้ของเพิ่มตามนี้สิบสามครบสิบสามวันก็ได้ของตามนี้ครบสิบเจ็ดวันก็ได้ของตามนี้ครบยี่สิบเอ็ดวันก็ได้ของตามนี้ดังนั้นจริงๆแล้วก็คือยี่สิบเอ็ดผมเออยี่สิบเอ็ดไม่ใช่สิบเก้าขอโทษทีผมผมคำนวณผิด ตอนแรกตาลายผมเห็นเป็นเลขสามจริงมันต้องเลขห้าอะไรของผมเนี่ยยี่สิบเอ็ดวันก็เอาจริงๆถ้าไม่พลาด แต่เขาบอกว่ามันมียี่สิบ ยี่สิบสี่ซองจากทั้งหมดดังนั้น ถ้ายี่สิบเอ็ดวันล็อกอินเข้าทุกวันแล้วก็มาเปิดเปิดซองทุกวันเนี่ยยี่สิบเอ็ดวันก็ได้ของครบตามนี้เลย แต่ถ้าเกิดคือถ้าเกิดเอาถามว่ามันอันไหนที่ว่า ผมคิดว่าคุณคุณน่าจะอยากได้สุดคือรถละห้าวันนะครับผม ล็อกอินทุกวัน ห้า วัน แต่แต่ถ้าเกิดคุณล็อกอินได้ครบอะเอาจริงๆอะไอตัวพันธบัตรเนี่ยก็ได้เยอะอยู่นะ แค่ล็อกอินเข้าเฉยๆเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนาะแล้วก็จะได้ตัวเหรียญตาด้วยนะฉลองครบรอบ สิบห้า ปีนั่นเอง ง่ายง่ายมาก เหรียญแร่เนี่ยนะครับผม นอกจากกิจกรรมเข้ามาวิ่งควายล็อกอินเข้าทุกวันแล้ว กิจกรรมบัตรผ่านการรบก็มีให้นะครับผม มีเวลาเล่นมีเวลาให้เล่น ยี่สิบสี่ วันทำให้ครบ ห้าสิบ ด่านก็ได้ของจะได้เป็นตัวอ่ารถถังหนักฝรั่งเศสนะครับผมระดับ แปด นั่นเอง ซึ่งมันจะอยู่ในตัวรางวัลพื้นฐานเลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องซื้อตัวบัตรผ่านแบบปรับปรุงเนาะแต่ว่าบัตรผ่านแบบปรับปรุงก็จะได้ของเพิ่มเป็นตัวพลรถนะครับผมแล้วก็ของอย่างอื่นเพิ่มเป็นพิเศษ ก็ถือว่าก็ดีครับ ถ้าเกิดทำได้ครบก็ได้รถไปเลยเนาะรถพรีเมียมด้วยนะอันเนี้ยบอกว่าใช่รถพรีเมียม <laughs> นะครับ ก็ตามนี้ ผมว่าแล้วก็อ๋อมีโหมดเป็นตัวโหมดอ่าตู้เกม arcade นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีให้เล่นตอนวันที่ สิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาแล้วก็จะมีไปจนยาวไปถึงวันที่ สิบแปด เวลาสามเกือบสามนาฬิกาแล้วก็มีรอบคือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า นะครับ มันก็จะมีแจกของรางวัลอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็รถมันจะเป็นรถแบบประมาณนี้รถพวกแบบที่ว่ารถปืนกลทั้งหลายอะแต่ว่าผมคิดว่าพวกนี้มันเอาไว้ให้เรามาลองเล่นกัน เรื่องในโอกาสไม่ใช่เรื่องในโอกาสอะไรหรอก แต่ว่าเอามาทดลองเพราะว่ามันน่าจะมีรถบางคันในอนาคตที่ใช้ปืนลักษณะนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นรถกาวเอามาให้ลองยิงเล่นกันหรืออะไรอย่างนี้เนาะคิดว่าไม่แน่ก็อาจจะเราอาจจะได้เห็นระบบพวกนี้แหละเข้ามาในรถสายวิจัยหรือรถพรีเมียมเองอ๋อแล้วก็มีอีกโบนัสหนึ่งที่น่าสนใจมากในช่วงเวลากิจกรรมครบรอบนี้นะครับ ผู้เล่นที่ผู้เล่นนะครับผมที่สร้างบัญชี Game of Tanks เนี่ยไว้ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันสิบสาม เนี่ยเวลา เจ็ดนาฬิกาจะถือว่าเป็นเหมือนกับว่าเหมือนผู้เล่น ผู้ผู้ผู้เล่น <laughs> veteran จะแปลเป็นไงผู้เล่นแบบผู้เล่นที่อยู่มานานแล้วอ่ะนานโคตรๆ <laughs> นะครับ ก็คนการรบนั้นนะครับผมขอให้แค่มีคนนั้นอยู่นะ ทุกคนในการรบจะได้เครดิตนะครับผม boost ขึ้นทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมโดยไม่สนว่าคุณมีคุณมีหมายถึงว่าเอ้ยต่อให้คุณมีพรีเมียมก็คิดพรีเมียมแยกไปอันนี้คิดให้เพิ่มนั่นเองนะ ก็จะมีแจ้งเลยเนาะจะมีตราพิเศษแล้วก็จะมีตัวการแจ้งว่าเอ้ยการรบนี้จะมีบวกให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ stream นะครับผมจะมี stream พิเศษเนาะของช่องทางการนั่นเองก็จะไปเป็นตามนี้นะครับผมช่องทางการก็แจกรถเป็นแบบสุ่มนะครับผมมีไปแล้วก็คือวันที่แปดวันที่สิบสองนะเรียบร้อยไปแล้วนั่นเองแต่ถ้าเกิดเป็นช่องของ Content Creator ทั่วไปก็จะมีของแจกตามนี้นะครับเนาะก็ลองดูกันได้ครับได้ Personal Reward แล้วก็ภารกิจต่างๆนะครับผม Happy Hour โอเค เรามาดูกัน ตั้งแต่วันที่แปดนะครับผมก็ถ้าคุณเป็นสิบอันดับแรกอะของตามค่าประสบการณ์ที่ได้เนาะเออคุณจะได้ของสุ่มตามคุณจะได้ของสุ่มตามตามนี้นะเออแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแล้วก็เหมือนแล้วก็เหมือนกันถ้าเกิดอยู่ในสิบอันดับแรกของทีมหรืออะไรเงี้ยเช่นในช่วงเวลา prime time ของเราก็คือเวลาเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงเวลายี่สิบสองนาฬิกาก็คือยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีก็คือห้าทุ่มบ้านเราอะนะครับก็ถ้าชนะเนาะอยู่ในสิบอันดับแรกก็จะได้ค่าประสบการณ์การรบแล้วก็การพลรถเนี่ยเนาะอย่างใดอย่างหนึ่งโอกาสคือห้าสิบต่อห้าสิบนะครับผมก็จะได้ก็จะได้คูณสองไปนั่นเองครับผมสุ่มเอาเนาะช่วงเวลาช่วงสุดสัปดาห์นะครับผมรถจะทยอยลดตามนี้วันที่แปดถึงสิบเอ็ดที่ผ่านมาลดเป็นลด tier สองถึง tier ห้าไปแล้ว weekend weekend ที่สองคือเดี๋ยวที่จะถึงเนี่ยครับผมก็เริ่มแต่ที่เริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกานะจนถึงวันที่วันถึงวันที่สิบแปดก็คือวันจันทร์ สิบหกนาฬิกาเนี่ยก็จะเริ่มลด tier หกถึง tier เจ็ดแล้วก็ลดพวกอ่าอุปกรณ์ยุทธปัจจัยนะครับนั่นเองนะครับลดไอตัวส่วนของรถสะสมเนี่ยก็จะลดราคาด้วยเช่นกันแล้วก็จน weekend ที่สามนะครับผมก่อนจบกิจกรรมเนี่ยก็จะมีลดราคาของรถในสายวิจัยแล้วก็รถสะสมเนี่ย tier แปดถึง tier สิบนั่นเองข้อเสนอรถอะไรต่างๆก็จะมีมาให้คุณเลือกซื้อเช่นกันรวมถึงลายอ่าลายอ่าลายตกแต่งสองมิติสามมิติก็จะมีก็จะมีมาให้เลือกกันก็จะมีให้เลือกซื้อกันเหมือนกันรวมไปถึงตัวคู่มือการฝึกต่างๆรวมถึงความรู้พิเศษต่างๆเนาะกิจกรรมโดยรวมจะมีแบบที่ภาพรวมจะเห็นประมาณนี้ที่ผมไม่อยากให้พลาดก็จะเป็นพวกกิจกรรมที่เปิดสมุดซึ่งบางคนพลาดไปแล้วแหละแต่ว่าโอเคคุณอาจจะย้อนกลับมาเปิดแล้วอาจจะพอได้ลดทันเพราะทันได้ลดอยู่แต่อาจจะไม่ได้ของบางอย่างเนาะตามนี้นะครับใครที่ ก็อย่าลืมเนาะว่าเรามีกิจกรรมอยู่แล้วก็ส่วนไอตัวบัตรผ่านการรบอะครับผมก็ เน้นก็จริงๆอะคุณสามารถสลับบทของบท หลักเนี่ยมาเป็นบทมาเป็นบทพิเศษนี้ได้เลยนะครับผม เนาะตามนี้ ผมคิดว่าเราไม่น่าพลาดตรงไหนแล้วแหละนะครับขอถ้าเกิดคุณสงสัยตรงไหนหรือคิดว่าผมอธิบายข้ามตรงไหนสอบถามมาได้ในตัวใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเราจะได้แบบอธิบายเพิ่มเติมให้หรือทำคลิปมาเพิ่มให้ถ้าเกิดสมมติมันรู้สึกว่ามันตอบเป็นตัวหนังสือแล้วมันไม่เคลียร์อะไรอย่างนี้ตามนี้ครับสวัสดีครับ